หืมอะไรอะ อะไรวิ่งไปไหน สแกนอะไรฮะ อ๋อ
My friend, this tomb is utterly fascinating.
สหาย สุสานแห่งนี้ช่างสวยงามเป็นที่สุด สุสานหรือ แล้วไงต่อให้ฉันก็มาสแกนเฉยๆเนี่ยนะตรงเนี้ย ก็มีทางลงตรงนี้ แปลกนะหัวฉันหาย <laughs> หัวขาดตรงนี้มีไว้ทำไมอะ มันน่าจะเคยใช้งานได้แต่ตอนนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วหรือเปล่า ลองย้อนกลับไปสิ มาตรงนี้ได้ยังไงก่อนอ๋อ แล้วไอ้นี่ก็เกิด ต้องเดินย้อนไปเลยเหรอ ตรงนี้มีหนูรูนี่หว่าเกือบไปแล้วปะล่ะ มันมีสามตัว หายไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่ไง อ้าวตรงนี้มันเปิดได้ด้วยเหรอฉันไม่รู้เลย โว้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 พัดไปไหน เดี๋ยว ลูกบอลหนีเดี๋ยว what เฮ้ย ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยตรงนี้มัน เอาไปปิดปิดปิด แสดงว่า อ๋อเราต้องใช้ลูกบอลกิ้งทับเหรอเนี่ย อ๋อแล้วเราก็ค่อยมาเปิดตรงนี้ใช่ไหมแต่ไม่ฉันมีพลังฉันจะใช้พลังเจได จงไป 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 จงไปไม่กระแทกเว้ย มันต้องแรงขนาดไหน นี่เห็นไหมพังแล้ว เปิดลมเฉยๆนี่ เปิดทำไมเหรอ ปิดไว้ปิดไว้ แสดงว่า อืมจริงๆตอนนั้นที่เราไม่มีพลังอ่ะเราก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนี่เอง ไม่น่าเลยอ่ะฉันพลาดอ่ะฉันพลาดไปแล้ว แล้วนี่ฉัน ไปเปิดมาจากตรงไหนเนี่ยเฮ้ยฉันหาทางปิดไม่เจอ แค่ในห้องสี่เหลี่ยมฉันยังหลงทางเลย นี่เหรอ ไปไทยแล้วไปไทยไปไทยมียิงเปิดอีกเอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะ พลังงานบางอย่าง อุ๊ยหลอนจ้ะ
It's not just wind rippling through these chimes. Voices. From the past?
คือเสียงในอดีต เอ้า ลมนั้นมันมาจากไหนอะ แล้วจะอุดรูลมนี้ยังไงเนี่ย ลงไป โอ้ย เออ นั่นแหละ โอ้โห ฉันเก่ง พลังฉันสามารถต่อต้านแรงลมพายุได้ ยังไงต่อ โอ้มันแค่ยกให้ให้ลงมาเอาอะไรข้างล่างเนี่ย
These were used in Zeffo meditation rituals.
อู้สองในสาม
I think they were training Force users.
อ๋อสถานที่ทำสมาธิอืม แล้วเมื่อกี้ที่มัน อ๋อ มันก็พังตรงนี้ที่เราเข้ามาเอาของ เอ้ย เข้ามาเอา เสียงกระซิบ แล้วอันนี้ล่ะ ก็จะเปิดลมไปไหน ถ้าเปิดทุกอันจะเป็นยังไง เราจะเอาลูกบอลนี้ไปยังไง หรือลูกบอลนี้ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ อ๋อ ตอนแรกเราสไลด์ไม่เห็นตรงนั้น แสดงว่าเราไม่มีทางไปแล้ว เราย้อนไม่ได้ โอ้ แล้วก็คือเข้าแล้วเข้าเลยด้วย มันไม่ออกอันเนี้ย น่าจะแค่เปิดเพื่อแก้พัซเซิลมั้งตอนที่เรายัง ไม่มีพลัง เอาถ้าเราออกไม่ได้เราก็ต้องหาทางอื่นอ่ะดิ เอาเร็ว เอาเร็ว ออกไงนอ ไปกระแทกทางนั้นได้ไหม อุ๊ย ได้ด้วย เออแบบทะลุมันไปเลย แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย อ๋อ มันมีลมพัดอยู่ ฉันก็ดันไปเถอะ แล้วฉันก็ไปดันเล่น แต่ไม่ได้ดูต้นไม้ตะเลยว่ามีเจ้านั่นอยู่ เจอลูกบอลหน่อยเป็นไง นี่แน่ เฮ้ย มันขวางทางอะไรอยู่อะ เฮ้ย อีลูกบอลนี่มันเป็นโล่ป้องกันให้ฉันได้อะ นี่แน่ โอ้ มัน มันเตะบอลนะ มันเตะบอล อุ้ยอุ้ยโดนทุกช็อต ที่มันแค่ดิ
Throw it! I need help. Patched up.
มัน อันนี้ช้ามาก อุ้ย โดนยัน
B D one, stim. Quick, help!
อู้ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อุ้ย อีหนูเข้าสุสาน ทำไมมันจุกเก่งจังล่ะตัวเนี้ย อือ <laughs> พุ่งลงไปเลย ไง เอ่อ ตรงนี้ก็ใช้วางอีกลูกหนึ่งเหรอ เออ มันติดอ่ะ ไม่น่าใช่ตรงนี้อ่ะ แต่ถ้าเขาทำทางตรงนี้มา มันต้องมีเหตุผลดิ นี่ไงอ่ะ ฉันเจออีกอันแล้วอ่ะ มันหลบอยู่นี่เอง ฉันได้ลูกบอลมาสามลูกแล้วนะ หลายลูกแล้วนะ กองกันอยู่เนี่ย ลมมาจากไหนเนี่ยตรงนี้ ได้เร็ว จะบอกว่าฉันใช้เวลานานมากจนฉันต้องปิดอัดไปก่อนอะ เพื่อหาว่า มันเอายังไงอะสุดท้ายคือมันเอาเข้าไปในช่องนั้นอะแล้วพอมันโดนลมก็ปลิวขึ้นมาเลยอะ โธ่แล้วนี่มันเปิดอะไรเนี่ย เปิดอันนี้ เฉยๆ เปิดทำไม แล้วมันมีลม เออ เหินขึ้นบนอีกสินะ มา เจ้าแหละ เหลือเจ้าแล้วลูกสุดท้าย เนี่ยเนี่ย ฉันเอามาอย่างเงี้ย ฉันก็จะลองวิ่งไล่ ไล่ดันมัน ไล่จี้มัน ไล่จี้มัน กดดัน กดดัน นี่ แล้วก็กดดัน แล้วมันก็ปลิวขึ้นไปเลยเนี่ย โอ้โห แล้วฉันก็วิ่งวนอยู่ตั้งนาน นาน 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 จนย้อนไปย้อนมาตั้งนาน เอาหายไปไหนอะ เอ้า ไปไม่บอกกันเลย กลายเป็นวนลูปไปแล้ว ฉันรอดัก เยีย เฮ้ยไฟจะดับ ไม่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  ฉันกำลังจะได้ขึ้นมานี่แล้วอ่ะไฟอย่าเพิ่งจับสิ เอามันกลับมาที่เดิมตรงนี้ฉันจะได้ออกไปข้างนอกแล้ว เออโอ้โหก็จะดันได้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไป ถ้าทำลูกบอลหล่นนี่คือเป็นยังไงฮึ เกิดอะไรขึ้น แล้วไง แล้วไง ฉันรอดูความอลังการ ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย What อ๋อก็คือกลับลิฟต์เหรอ แสดงว่าข้างล่างไม่มีอะไรแล้วเหรอใช่เห รอ
What did you find?
เจ้าเจออะไรอ่ะ
The Zeffo went to Kashyyyk.
เจ้าเซฟโฟไป ดาวคาชิตแล้ว
Cordova mentioned someone named Tarfful.
คาโวดา พูดว่าอะไร
A Wookiee chieftain.
พวกเขาเป็นเผ่าวูกี้
They were old friends.
เป็นเพื่อนเก่ากันนะ
Think he's still around?
คิดว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมมีทางเดียวที่จะรู้
There's only one way to find out. We have to go to Kashyyyk.
ก็ต้องไปคาชิ เยี่ย เดินทางอีกแล้วสินะ แต่มีอีกหลายที่ที่ฉันจะต้องใช้พลังในการดันอีกเยอะอีกเยอะบอกเลยอีกเยอะเดี๋ยววันนี้ฉันไปดันให้ครบมั้ง ไม่รู้จะครบไหม เดี๋ยวรอลิฟต์ก่อนช้าช้า โอ้ my god
Did we just open the way for the Empire?
อุ้ย อี อาร์ พี จี เอ้าแล้วไอ้พวกนี้มันมานี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เอามาโหลดไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยดัน อาร์ พี จี ได้ด้วย
Help me!
มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ มาดูไหมาเถอะเอ้ย
Getting a strange feeling from this one. Ancient Zeffo gathered here. I wonder why.
เออ
Hurry!
โอ้พลังงานหมด เจ้าเสร็จข้าแน่ ข้าขึ้นมาหาเจ้าได้แล้วอือ ในที่สุดก็เข้ามาเก็บกล่องนี้ได้อะ
Oh, okay. Did you find something, B D one?
อยู่ไลท์เซเบอร์อีกแล้ว นี่ที่ไหนเนี่ย มันจะหล่นในหัวฉันไหมเนี่ย เฮ้ย มาเลย อืมเลเซอร์มันเร็วอะเฮ้ยมันเข้าไปติดในน้ำแข็งแล้วเพราะฉันทำ อ้าว แล้วก็เลยมาเลย อ๋อ มานะตรงนี้แล้วฉันก็ไม่ได้ตัดเชือก นี่ แล้วฉันต้องกลับเลยใช่ไหม กูยิงเฉียวหูฉัน ข้างบนนั้นน่ะ ไหนมีมันมีอีกตัวไม่ใช่เหรอ เหลือแค่ข้าแล้วสินะ อืมอย่ามาบังคับให้ฉันสู้ อู้มันวิ่งอย่างเร็วมันวิ่งไม่รอฉันเลยอ่ะ อะไร อะไร มันวิ่งนำมาทำไมเนี่ย อ๋อมันวิ่งมาให้ซ่อมขามัน เป็นไงอ่ะ อะไร ก่อนไปฉันขอดูดาบ lightsaber สงสัยวันนี้ฉันไม่ได้ ผักหมดหรอก เอ้ยปลดล็อก skill ใหม่ของ บี ดี วัน เลย มีแค่นี้นะ ที่เปิดกล่องตั้งเยอะได้มาเดียว คูไลนี้เท่มาก ฉันชอบแบบนี้มันเป็นผ้าพันอะ อันนี้คือ material ใหม่ที่ได้มา มีดาบทองด้วย แต่ยังไงซะฉันชอบดาบซอบฉันชอบดาบสีขาวมากกว่า อันนี้ฮะ ดูมีความคลาสสิก ดาบจะดูเล็กขึ้นมาทันที ต่อเจ้าหนู อ้าวอ้าวโอ้ยฉันก็ว่าบีดีวันฉันหายไปไหนมันวิ่งไปไหนมาเนี่ย นายแอบไปเที่ยวเล่นที่ไหนมา เออ อุ้ย กระโดดไปด้วยแล้วก็ป้องกันไปด้วยเก่งปะล่ะ เอาเลยหนู อ๋อเป็นการแฮกเสาแดงสินะเข้าใจแล้ว แล้วข้างล่างนี้มันมีอะไร อะไรอ่ะ อ๋อ ก็แค่แบบถ้าพลาดก็คือกระโดดกลับไปโดดใหม่ โอ้ my god เจ๊เลยว่าไงเรียกทำไมเหรอ นี่จบ
Gonna need to get through here.
ไม่ว่าแถวนี้มันมีกล่องไหมให้เหรอใช่ไหมที่ฉัน ที่ฉันเคยนั่นไงหนุนห้อยหัวมาแล้วเจอกล่องอ่ะ ได้อะไรนะ
Hey! Something we can use?
Material อู้ material ยาน มึนมาเลย ยานดำก็แบบดุๆนะ แค่นี้แล้วเราก็ได้ชุดใหม่นี้มาด้วย แค่นั้น ไปต่อ อ๋อ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ อันในข้างล่างนั้นเราก็เปิดได้แล้วสิ
This door needs to open.
ตาเลยหนู โอ้ มีกล่องซ่อน
Oh, all right then. So what was in there?
อะไรอ่ะ New Light Label แล้วอ่ะ และแต่รอบนี้ก็คือ รอบนี้มีลม มีลมที่ฉันทำมาไว้ เอ๊ะ นี่มันที่ไหนเนี่ย ฉันเคยมาตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่ ฉันโดดเหลือเกิน ฉันคิดว่ามันได้อีกสักรอบหนึ่ง นี่เห็นไหม มันต้องเร็วๆอ่ะ แล้วฉันนี่ทางนี้ฉันเคยมาด้วยเหรอ ไม่เห็นจะจำได้ ฉัน ฉันว่าฉันไม่เคยมาที่นี่อ่ะ โอ้ย
Now!
ฉันกะจะดันอันนี้ให้หน่อย อู้ปลิว อุ้ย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  โอ้โห โอ้ โห
I need help.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะตายเพราะ Stormtrooper กันหรือ อ๋อมันสามารถลัดมาทางนี้ได้อะ เหรอแล้วตอนแรกฉันมาจากทางไหนอะฉันโดดลงมาเหรอ มันที่ไหนนะ เอ้า เอ้ามันคือที่เดิมที่เรา เอ้าฉันงงเลยเนี่ย เอาแล้วทางนี้ไปไหนอะ ทำไมมีเสียง อ๋อทางนี้ที่เรามาตอนแรก ที่ต้องอ้อมเขามาแต่ว่า ตอนนี้ฉันสามารถเข้าประตูนี้ได้แล้วโอเคเข้าใจแล้ว ไม่คิดว่าทางใหม่ อุ้ย เฮ้ยไม่มีทางซ้ายนี่ด้วยอะฉันไม่เห็นนะตอนแรกอะ เฮ้ยมีจุดเซฟตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ มันก็คือทางอันนี้นี่ไม่ใช่ save ใหม่มันคือ save เก่าปะ เออที่เราเข้ามาตอนนั้นมันยังมืดอยู่ไงตอนนี้สว่าง เข้าไปนานจนฉันจำไม่ได้อะ โดยน้ำมันเตรียมตั้งการ์ดฉันละ มันมาเร็วเอาไปเลย ลงไปเลย นี่ทีนี้กล่องแดงเราก็สามารถเปิดได้แล้ว อ๋อมันเป็นกล่องที่ โดนล็อกอยู่เยี่ยมมาก
Doing okay, B D one? Oh, okay. Did you find something, B D one?
เฮ้ยมีกล่องแดงอีกกล่องหนึ่งเฮ้ยฉันต้องกลับไปเอา
Toss it!
He's going to recover.
Can't get through.
เฮ้ยฉันเกือบจะไปแล้วไหมล่ะเหลือตั้งหลายที่ต้องดูค่ะ
Come here, B D one.
ทำไมไม่มีใครสนใจฉันเลยวะ
Well done.
Adversary inbound. You'll pay for that. I'll just keep dodging. That stormtrooper, he's dead.
Everything okay, B D one? Glad to hear it. This way. Thank you.
ว่าอะไรเนี่ย
Do not concern yourself with the missing artifact.
ไม่ต้องห่วงเรื่องสิ่งประดิษฐ์ที่หายไปหรอกข้าจะหาทางจัดการเรื่องนั้นเอง
I'll deal with it personally.
ใครนะ มีจุดเซฟด้วย